หอยกลุ่มสัตว์น้ำจืดนี่ค่ะมันเลี้ยงง่ายเพราะอะไรคะเพราะมันกินได้หลากหลาย
ครับ
ราคามันต้องจับต้องได้อะมันไม่ควรจะสูง
ครับ
ก็คือเลี้ยงพื้นที่เล็ก ๆ แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เลยค่ะ
เท่าฝ่ามือเลย อันเนี้ยนะ100 อย่าบอกนะ
ใช่
ว่าอันนี้ก็ขายได้
ได้ค่ะ
เราตั้งต้นจากด้วยกระบะปูน แล้วก็มีสาหร่ายมีไม้น้ำลอย
ครับผม
แล้วก็มีน้ำวนแบบนี้
ครับผม
จะมีหลากหลายไซส์
อ่ะ ดูนี่ฮะ
แต่ว่าไซส์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่สุดของเราจะเป็นไซส์ประมาณไข่เป็ดเบอร์0
โอเคครับเกษตรสัญจร EP นี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ ไปเลยเพราะว่าเอาใจคนรักหอยเหมือนผมฮะอาจารย์
ค่ะโอเค
ไม่ใช่ต้องบอกว่ากระแส
รักเหมือนกัน
รักเหมือนกันโอเค กระแสคือมาแรงมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่เลยฮะสถาบันเจ้า
เทคโนโลยี
เจ้า
พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
นี่ให้เจ้าของเขาพูดเองดีกว่า
KMITL เราบอก KMITL
ครับผมรู้เรื่องเลยโอเคก็วันนี้อยากให้เกษตรกรหลาย
ใช่
ๆ คนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงหอยยักษ์รัตนะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าฉุด
ครับผม
ไม่อยู่คือถ้าก่อนโควิดค่ะสิ่งที่เราได้เห็นแล้วก็ได้ยินตามสื่อก็คือ
ครับ
หอยเชอรี่สีทอง หรือว่าหอยแอปเปิลสีทอง
ครับ
แต่ตอนนี้
เริ่มมาเป็นหอยขมยักษ์รัตนะและ
ค่ะ
ตามเทรนด์ใช่ไหมฮะอาจารย์การเลี้ยงก็เป็นในรูปแบบของเกษตรกรอีกแบบนึงแต่เดี๋ยวเรามาฟังมุมมองในเรื่องของนักวิชาการอีกแบบหนึ่งแล้วก็เผื่อบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่เลี้ยงนะอาจารย์เนาะแล้วก็อาจจะเอามาปักเอามาเชื่อมต่อกันได้
ค่ะ
เพื่อให้การทำเกษตรของเราประสบความสำเร็จ ก่อนอื่นถามก่อนเลยฮะอาจารย์ กระแสตอนนี้คือมันแรงมากในส่วนตัวของนักวิชาการตอนนี้เรามองว่ายังไงบ้างครับ
ในแง่ของนักวิชาการเนาะสิ่งที่เรามองก่อนก็คือว่าราคามันต้องจับต้องได้อะมันไม่แบบมันไม่ควรจะสูงคือโดยธรรมชาติของหอยกลุ่มสัตว์น้ำจืดเนี่ยค่ะมันเลี้ยงง่าย
ครับ ครับ
คือต้องบอกว่ามันเลี้ยงง่ายมาก เพราะอะไรคะเพราะมันกินได้หลากหลาย คือเหมือนเวลาเรามองทางด้านวิชาการเนี่ยเรามองว่าเอ้ยค่าอัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อเนี่ย
ครับ ครับ
มันเท่าไหร่มันสูงไหมแล้วมันจะบอกว่าราคาควรจะขายเท่าไหร่ค่ะ
อือฮึ
ก็คือประเด็นเรื่องของราคา
ครับผมแต่ด้วยที่ว่าตอนนี้มันกระแสนะคนแบบว่าเริ่มต้นเลี้ยงกันเยอะก็โอ้โหตอนนี้ก็อย่างที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเห็นขายกันอยู่ก็มีตัวละ100
นะ
150นี่มีแน่นอนใช่ไหมอาจารย์ครับผมก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับในมุมมองของนักวิชาการวัฏจักรของหอยเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คือวิถีของเขาเนี่ยนะคะคือถ้ามองในแง่ของการพัฒนาการเนี่ยหอยตัวนี้คือเราเรียกเป็นหอยจุ๊บนะคะซึ่งเป็นหอยจุ๊บตามคลองตามบึงตามแม่น้ำเนี่ยเราจะเจอแล้วเขาจะออกลูกเป็นตัว
ครับ อือฮึ
อันนี้คือข้อแตกต่างคือถ้าเราได้ยินหอยเชอรี่สีทองเนี่ยเขาจะออกไข่
เป็นไข่
ใช่แล้วก็ไข่ก็จะร่วงมา
ครับผม อือฮึ
เวลาเขาฟักเป็นตัวเขาจะร่วงลงมา
ครับผม
แต่นี่คือเขาออกลูกเป็นตัวเลย
อ๋อโหความรู้ใหม่เลยอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นคือในแง่ของการจัดการเนี่ยถ้ามองมันก็จะคนละแบบ
อือฮึ
ไอ้ตัวนี้การจัดการก็คือว่าเฮ้ยพอลูกเขาออกจากตัวมันเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องแบบจะจัดการช่วงไหนอะไรยังไง
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะถ้ามองในแง่ของหลักวิชาการ
ครับ
พอลูกออกมาปุ๊บเฮ้ยเราต้องมีการย้ายพ่อแม่พันธุ์หรือเปล่าหรือเลี้ยงรวมกันใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะง่ายว่าเฮ้ยถ้าเรา
ครับผม
ดูแลลูกเล็กอย่างเดียว
ครับผม
เราจะต้องจัดการยังไง
อือฮึ
มันคือถ้ามองในแง่ระบบเอ้ยคุณอาจจะแบบเอาพ่อแม่พันธุ์มาปล่อยจับมุก
ครับ
จับย้ายจับย้ายจับย้าย
ครับอือฮึ
บ่อนี้ก็อนุบาลลูกก่อนเราก็จะได้อัตรารอดที่สูงเท่าที่มีรายงานเนี่ยประมาณ3 เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มผสมพันธุ์แล้วแล้วก็เขา Amazing อย่างหนึ่งค่ะคือไอ้หอยจุ๊บเนี่ยเขามี2เพศในตัวเดียวกัน
ครับ อือฮึ ครับผม
คือเขามีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย
ครับ
ไม่บางทีเอ้ยแบบคือถ้าใครแบบมีหอยตัวเดียวเอ้ยทำไมมันออกลูกได้เพราะเขาเรียกว่ามันเป็นผสมในตัวเอง
อืมครับ
นะคะเพราะนั้นคือเขามหัศจรรย์ตรงนี้คือผสมทั้งในตัวเองแล้วก็ผสมข้ามได้
ครับผม อือฮึและถ้าพูดถึงอายุของเขาอะครับอาจารย์ต่อหอยแบบว่าตัวหนึ่งเฉลี่ยอายุของเขาอยู่ได้นานขนาดไหนครับ
น่าจะประมาณ3 ปีค่ะ
3 ปี
ใช่แต่คืออย่างพี่เนี่ยเลี้ยงหอยแอปเปิลสีทอง
ครับผม
เราจะเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้อายุเขามากกว่า3 ปีแล้ว
อืม
แสดงว่าแนวโน้มเนี่ยเขามากกว่าแต่เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
ก็คือประมาณ3 ปี
อือฮึอือฮึ
แต่ก็ต้องดูกันต่อไปเนาะว่าเฮ้ยแบบมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ครับ อยู่ได้นานขนาดไหนครับ
ใช่
สำหรับการเลี้ยงหอยขมยักษ์ครับอาจารย์พื้นที่เขาอยู่จากธรรมชาติแล้วเราจะต้องเอามาเลี้ยงในพื้นที่ของเราเรื่องระบบน้ำนู่นนี่นั่นมีผลไหมครับอาจารย์
ค่ะ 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 มีผลมากค่ะคือต้องเข้าใจว่าเกษตรกรแต่ละคนเนี่ยเวลาเลี้ยงเนาะเราใช้น้ำที่ต่างกันใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม ครับ
เอ้ยบางคนใช้น้ำบาดาล บางคนใช้น้ำประปาบางคนใช้น้ำคลองใช้น้ำจากบึงเพราะฉะนั้นคือคุณภาพน้ำเนี่ยมันต่างกัน
ประปา ครับ อือฮึ อือฮึ
คือการเลี้ยงสัตว์น้ำทุกอย่างเขาเรียกว่ามันต้องมีการเตรียมเนาะเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้พร้อมคือคุณจะมีน้ำมาจากไหนก็ช่างแต่ว่าเราต้องมาปรับสภาพ
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อ่า
น้ำอย่างเดียวไม่พอคือธรรมชาติของไอ้เจ้าหอยจุ๊บยักษ์เนี่ยเรียกเป็นหอยจุ๊บยักษ์เนี่ย
ครับผม อ่าอ่าโอเคครับ
เขาจะชอบพันแม่น้ำ
อืม
เขาชอบอากาศเย็นค่ะเพราะฉะนั้นคือเราจะจัดยังไงว่าเฮ้ยมันต้องมีแบบพันแม่น้ำให้เขาเนาะในการหลบซ่อนในการเกาะ
ครับ อื ครับผมเหมือน
แล้วก็เป็นอาหาร
อือฮึครับ
แล้วก็น้ำไม่ต้องร้อนแรงนี่คือเป็นหัวใจของสัตว์พวกกลุ่มหอย
อืม ครับผม
ทุกชนิดเลยสัตว์น้ำจืดคือเขาชอบอากาศที่เย็นแล้วก็มีพันแม่น้ำใช่ค่ะ
อืม ครับผม ก็เหมือนจำลองธรรมชาติให้เขาใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
เพราะว่า สัตว์จากธรรมชาติแล้วเราเอามาเลี้ยงในพื้นที่ของเราเนี่ยซึ่ง
ค่ะค่ะ
มันมีโอกาสที่แบบว่าน้องแบบว่าไม่โตน้องตายก็มีโอกาสสูงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ ถ้าเราจัดการคุณภาพน้ำได้ไม่มีปัญหาคือบางคนก็มองว่าเฮ้ยเราต้องให้ออกซิเจนหรือเปล่า
ครับ อือฮึ ครับนี่แหละฮะอยากรู้เลยฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยการให้ออกซิเจนกับสัตว์น้ำกลุ่มหอยนะแทบจะไม่จำเป็นเลยคือระดับของน้ำเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ชอบน้ำที่มันลึก
อือฮึ
คือถ้าเราเลี้ยงในแบบในถังในอะไรก็ช่างค่ะคือน้ำแค่ประมาณ15 เซนเขาก็ happy แล้วอ่ะ
อ๋อโอเค
คือหอยเชอรี่สีทองนี่จริงๆแล้วแค่น้ำ10 ถึง 15 เซนเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ครับผมอือฮึ
คือขอให้มีนี่ค่ะมีพันแม่น้ำให้เขา
อืม
มีออกซิเจนซึ่งเนี้ยแล้วเขาก็สามารถจะเคลื่อน
ครับ
ที่ไปฮุบอากาศอะไรได้แต่ถ้าเป็นปลาไม่ได้เนาะ
อ่าครับผม อืม
ต้องให้ออกซิเจน
ต้องให้ใช่ครับ
แต่ถ้าอยากให้โตเร็วก็ให้ออกซิเจนเสริมเนี่ยได้
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าถ้ามันก็จะเพิ่มกระบวนการเผาผลาญเนาะในการกินอาหารใช่ค่ะ
ครับผม ครับผมเมื่อกี้พูดถึงการเตรียมน้ำอาจารย์ครับน้ำที่ดีในการเลี้ยงหอยเราควรจะต้องเตรียมแบบไหนยังไงครับอาจารย์
ค่ะ คือน้ำที่ดีเนี่ยค่ะคือยังไงสภาพของสัตว์น้ำโดยทั่วไปเนาะเนี่ยเขาก็จะชอบความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเนาะเราบอกว่าขอสักประมาณแบบ7กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือ โอเคครับ
คือแต่ถ้าเป็นสัตว์น้ำเนี่ยไปถึง8เขาก็มีปัญหานะคะแต่ถ้าเราแบบมีการ
อือฮึ
ร่วมกับการปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะโอเค
คือเพราะฉะนั้นพืชผักเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะดูดธาตุอาหารไปที่อาจจะ pH หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างค่อนข้างที่จะสักประมาณ6ไปปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม 6.5 อาครับผมอือฮึ
ก็จะมีการต่างกันเล็กน้อยค่ะ
อา
อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะเนื่องจากว่าคือหอยเนี่ยสังเกตไหมคะเขามีเปลือกเหมือนพวกกุ้งพวกปูเนาะ
อือฮึ อะฮะ
เพราะนั้นคือตัวแคลเซียมอะค่ะ
ครับ
จำเป็นมาก
อ๋อ
คือบางทีเราต้องเอ้ยทำไมเราต้องแบบให้อาหารกุ้งอาหารกุ้งเนี่ยมันก็จะเสริมเปลือก
โอเค ครับผม อาๆ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกษตรกรเนี่ยห้ามละเลยเลยเรื่องของแคลเซียม
อืม ครับผม
คือถ้าเราเลี้ยงในบ่อธรรมชาติไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ถ้าเรามาเลี้ยงในถังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะต้องมีการเติมแคลเซียมลงไปค่ะ
อือฮึ ครับ อา ครับซึ่งไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวนี้ก็คือมีขายเยอะแยะเลยใช่ไหมครับอาจารย์แล้วเราต้องใส่ช่วงไหนช่วงเตรียมก่อนหรือว่าช่วงเลี้ยงเข้าไปด้วยครับอาจารย์
มีขายเยอะค่ะใช่ คือบางทีช่วงที่เราเลี้ยงแล้วเราสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเปลือกมันมีอาการผิดปกติ
อืม
เราก็อาจจะมีการเติมแคลเซียมลงไป
ครับผม
อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าแคลเซียมมันไม่มีโทษอยู่แล้ว
ครับผม
คือเกษตรกรที่ดีคือเราก็ต้องสังเกตเนาะเอ้ยสัตว์น้ำของเราเป็นยังไงมีความสุขหรือเปล่ามันเปลือกก่อนไหมมันโตดีไหมใช่ค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับผมโอเคขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ถ้าเทียบกับกะละมังที่เขาขายกัน20บาทหรือกะละมังโบกปูนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ส่วนใหญ่เราก็อาจจะใส่แค่สักประมาณแบบ5 กรัม
อา
5 กรัมต่อน้ำ 100 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่มีปัญหาคือเราปรับได้ถ้าเราดูว่าเฮ้ยมันเราใส่ประมาณนี้เกษตรกรสังเกตว่าเฮ้ยเปิดมันก่อนอยู่อาจจะเพิ่มได้อันนี้
ครับผม ครับอืมๆ ครับผม อือฮึครับผม
ไม่มีเป็นไรค่ะคือพอเราเติมลงไปเนี้ย
ครับ
ส่วนของไอ้พวกพันธุ์แม่น้ำต่างๆมันก็จะช่วยกันมันก็ถือว่าเป็นการเติมให้กับน้ำให้กับหอย
อืม ครับผม อือฮึ
ให้กับพวกพันธุ์แม่น้ำต่างๆเขาก็ไปกินต่อ
ครับ ครับโอเคอาจารย์ครับมีหลายคนถามมาว่าแล้วอาหารของหอยขมหรือหอยจุ๊บอะไรเนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่เขาทานอะไรบ้างอะครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันเลี้ยงง่ายสุดๆค่ะ
ครับผม
มันกินพืชผักได้ทุกชนิด
อืมอือฮึ
ถ้าสังเกตที่ดูเห็นไหมคะว่าถ้าแค่เราเอาทางมะพร้าวมาเกาะเนี่ยทางมะพร้าวที่แห้งแล้วนะ
อา ครับผม
เขาก็จะเกาะแล้วเขาก็จะกินพวกจอกพวกแหนตำลึง
อืม โอ้ตำลึงก็ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะตำลึงก็ได้แล้วก็ไอ้ตัวคะน้าชยาคะน้าอะไร
อะฮะ อาๆๆครับผม
เขาก็ชอบค่ะ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงแบบนี้ค่ะพวกพืชผักที่ให้ต้องเป็นพืชผักปลอดภัย
ก็คือออร์แกนิกเลยอือฮึ
มองว่า คือต้องมองว่าผักพวกนี้เรากินได้ไม่ต้องถึงขั้นออร์แกนิก
อ๋อครับอาๆ
คือคงไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาแบบใบมันสำปะหลัง
ๆอา
เอ้ยเรากินใบมันสำปะหลังหรือเปล่าใบมะละกออย่างเงี้ยค่ะคือพยายามมองว่าถ้าเราเลี้ยงเพื่อการบริโภคเนี่ย
ครับ อือ อือฮึ
ให้เขากินอาหารปลอดภัย
ครับผม
แล้วเราจะได้มั่นใจในการกิน นอกจากพวกพันธุ์แม่น้ำพืชผักตามธรรมชาติ เราสามารถที่ให้อาหารเม็ด
ครับ
เหมือนที่บอกเอ้ยอาจจะให้อาหารกุ้ง
เสริมไปหน่อย
เสริมไปได้ใช่ค่ะ
ครับผมชีวิตไม่ได้สวยงามเสมอไปการเลี้ยงหอยก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปอาจารย์มันมีปัญหาบ้างไหมฮะการเลี้ยงหอย
ไม่เราต้องจัดการชีวิตเราให้สวยงาม
ครับผม
การเลี้ยงหอยก็เหมือนกันค่ะมันคือถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันเราจัดการได้
ครับ
เราก็มีความสุข แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเนาะบางทีเวลาแบบเราเลี้ยงสัตว์น้ำเลี้ยงอะไรก็ช่างเฮ้ยทำไมมันตายทำไมมันเป็นนี้
ใช่
เราต้องบอกว่านี่คือธรรมชาติค่ะคือไม่ใช่เราเลี้ยง100 ตัวจะไม่ให้มันตายเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่เราก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันตายเท่าไหร่
ครับผม
มันถ้ามันตายน้อยก็คือถือว่าโอเคปกติบางตัวมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะคือถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันจะตายเพราะอะไร
ครับ
ก็คือเหมือนที่บอกว่าตัวที่ระมัดระวังก็คือในเรื่องของเปลือก ซึ่งเราต้องมีการเสริมแคลเซียมแล้วก็ศัตรูตามธรรมชาติค่ะ
ครับผม
นก หนู
หนู
กระรอก
ครับผม
ซึ่งบางทีกระรอกเรามองไม่ได้คือบางทีถ้าเขาไต่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเสร็จหมดค่ะ
เอาหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
เราก็ไม่เข้าใจว่าเขากินได้ยังไง
อ๋อครับ
คือก็อาจจะจับไปเล่นหรือเปล่าแต่ว่าหนูนี่คือ 100% หนูกับนกอันนี้คือเป็นศัตรูตามธรรมชาติบางทีเราต้องแบบ
ตะข่ายคุมปิดหน่อยครับผม
นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวัง
ครับผม
แต่ถ้ามองในเรื่องของโรคเนาะคือพี่ว่าคนที่บริโภคหรือว่ากินหอยอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้ห่วงว่าหอยเป็นโรคนะเฮ้ยมันมีพยาธิหรือเปล่า
อันนี้สำคัญเลยอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมีระบบการเลี้ยงที่ปลอดภัยคือเราห่วงตรงนี้นี่เราบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงไงให้ปลอดภัยเพราะเราเน้นเพื่อการบริโภคแต่เรื่องของศัตรูเขาน้อย
ครับผม ครับ ครับผมโอเคก็ในเรื่องของศัตรูหรือเรื่องของปัญหาต่างๆในการเลี้ยงหอยแน่นอนอาจารย์ครับทำยังไงเราให้เลี้ยงหอยแล้วแบบเชื่อว่าหลายคนอยากรู้โตไวๆโตไวๆจะได้ขายได้สักทีมีเทคนิคไหมฮะอาจารย์
ถ้าบอกว่าเด็กไม่โตนี่เพราะอะไรคะพี่ถามบางทีเราเจอเด็กเอ้ยทำไมเด็กคนนี้ไม่โตทำไมเด็กคนนี้
กินสารอาหารครบหรือเปล่ากินอะไรมีโปรตีนอะไรเปล่า
ของอาหารเนาะจำเป็นเนาะคืออย่างคนของเราก็คือเรากินอาหารการออกกำลังกายนะคะคือแต่ว่าในสัตว์น้ำเนี่ยมันก็ต่างกันก็คือเฮ้ยอาหารก็ต้องได้
ครับผม
แต่สิ่งแวดล้อมของเขาก็คือคุณภาพน้ำ
ครับผม
มันถ้าเราอยากให้หอยจุ๊บของเราโตเราก็ต้องอาหารเขาเพียงพอไหมคุณภาพน้ำเนี่ยเขาดีไหม
ครับผม
คุณภาพน้ำเนี่ยบางทีเราต้องมีการดูดเปลี่ยนดูด
ต้องหมั่นสังเกต
ใช่ต้องสังเกตเพราะว่าคือเราต้องมองว่าคือของเสียเขาอะขี้เขาไปที่ไหนน้องอยู่ที่
ก้นบ่อครับ
อาหารที่เหลืออยู่ที่ไหน
ก้นบ่อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการดูดตะกอนออกแล้วก็เติมน้ำ
ครับผม
ก็จะช่วยให้เขาโตดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงใช่
ครับขอย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้พฤติกรรมของหอยเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงฮะอาจารย์พฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเขา
คือพฤติกรรมเขาเนี่ยเขาจะชอบเกาะกับพื้นวัสดุ อันนี้คือเป็นธรรมชาติของเขาเลยคืออย่างถ้าใครที่เลี้ยงหอยจุ๊บจะเห็นว่าบางทีเช้าๆเนี่ยเขาก็จะมาเกาะตามริมขอบบ่อเพราะบางทีมันเหมือนออกซิเจนมันไม่พอหรือเปล่าแต่ไม่มีปัญหาเขาสามารถที่จะขึ้นมาได้
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้คือตัวที่สำคัญ
อือฮึ
คือถึงต้องมีพันธุ์แม่น้ำมีอะไร
ครับผม
ในขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าเราอยากเลี้ยงแน่นๆเราทำไงคะ
ครับ อือฮึ
เราใส่วัสดุให้เขาในการเกาะ
ครับ
เพราะเราก็จะเพิ่มพื้นที่
อือฮึ
ก็อยากเหมือนกันทั้งหอยแอปเปิลแล้วก็หอยจุ๊บ
ครับ
ถ้าเราเพิ่มพื้นที่เขาเกาะเราก็เพิ่มความหนาแน่นได้
ครับผม
แต่ปริมาตรน้ำเท่าเดิม
ครับผมอือฮึ
นี่เห็นไหมคะนี่มันดีตรงนี้ค่ะ
ครับผม อยากจะรู้ว่าผมอยากเริ่มเลี้ยงผมเป็นมือใหม่ผมควรจะซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเลยไหมฮะหรือว่าจะซื้อแบบตัวแบบโตมาหน่อยเล็กๆขึ้นมาหน่อยเลี้ยงแบบไหนจะดีกว่ากันอาจารย์
ถ้าถามพี่นะเอาตัวใหญ่มาเล่นเลยดีกว่าไหม
ครับผม ชุดใหญ่เลยนะอาจารย์
เอาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะซื้อเพราะอะไรคะ
ครับผม ครับ
คือหอยจุ๊บแล้วก็หอยพวกหอยแอปเปิลหรือว่าหอยเชอรี่เนี่ยเขาจำศีลได้เพราะเราไม่ต้องห่วงคือเหมือนถือว่าเขาไม่ต้องมีน้ำเขาปิดปากอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกินอาหารคืออย่างเรามีนักศึกษาของเราเนี่ยค่ะดูเขาศึกษาในหอยแอปเปิลเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม ครับ ฮะ
เขาเอาไว้วางไว้เหมือนไข่ไก่เลยค่ะอยู่บนโต๊ะค่ะ
อืม
3 เดือนไม่เป็นไรค่ะ
3 เดือน
3 เดือนเลยค่ะใช่
เอาลงน้ำยัง
พอเสร็จแล้วก็ค่อยเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม โอ้
ซึ่งหอยจุ๊บก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือถ้ามองว่าเราก็เอาหอยพ่อแม่พันธุ์มาเนาะ
ครับผม ครับผม
หลักการก็คือว่าพอเอามาแล้วเนี่ยค่ะไม่ใช่จะจับโยนลงไปในน้ำนะ
ครับผม
เราก็ต้องค่อยเหมือนเขาค่อยๆปรับสภาพเขา
ปรับสภาพ
อาจจะหาอะไรมาวางหรือว่าใช้น้ำน้อยๆค่อยๆให้เขาค่อยๆแบบปรับตัว
ครับ อือฮึ
พอเขาปรับตัวได้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปลงน้ำอีกสักพักเดี๋ยวลูกออกมาค่ะเหมือนที่บอกแล้วว่าพอเขาผสมพันธุ์ในตัวเองได้เดี๋ยวลูกพันธุ์มาค่ะ
อ่า ครับ พัน อ่าโอเคครับผมทีนี้เราพูดถึงของพื้นที่ของการเลี้ยงบ้างดีกว่าว่าบางคนอาจจะเลี้ยงในกะละมังบางคนอาจจะเลี้ยงในบ่อปูนบางคนอาจจะเลี้ยงในบ่อดินมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ คือมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่าบางทีเนาะเราไม่สามารถที่บอกว่าเราจะเลี้ยงที่ไหนขึ้นอยู่ว่าเรามีพื้นที่
อ่า
ยังไง
ครับผม
การเลี้ยงในภาชนะขนาดเล็กเนี่ยมันจัดการง่ายๆ
อือฮึ
แต่เมื่อไหร่ถ้าเราลงบ่อดินเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของการจัดการเนี่ยเราต้องวางแผนว่าเฮ้ยเราจะเก็บเกี่ยวมันยังไง
อืม
พี่ถึงบอกว่าเฮ้ยเอาทางมะพร้าวนี่ง่ายสุดแล้ว
ครับผม
มีที่ให้เขาเกาะ
ยังไงคือมาแน่นอน
ที่สำคัญแต่ประเด็นก็คือว่าสัตว์น้ำจืดเราเรื่องของอะไรคะรู้ไหมคะกลิ่นโคลนค่ะ
ครับ อ่า
คือว่านั้นคืออันนี้หนีไม่พ้นนะคะเมื่อไหร่ถ้ามันลงบ่อดินปุ๊บกลิ่นโคลนมาทันทีค่ะ
โอเค ครับผม อือฮึ
รู้ไหมว่าทำไมคนใต้ไม่ค่อยชอบกินปลาน้ำจืดหรือว่าสัตว์น้ำจืด
มันคาวหรือว่ามันเหม็นโคลนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
คนใต้เขาชอบกินอาหารทะเลเพราะมันไม่มีกลิ่น
อืม
อันนี้ก็คือมันเลยเป็นข้อจำกัดเพราะนั้นคือถ้าเรามองว่าเราอยากให้ผู้บริโภคเยอะเนี่ยเรื่องของกลิ่นเป็นเรื่องที่จำเป็น
ครับ ครับผมอือฮึ
มันเราต้องเลี้ยงในระบบที่มันดีเราจัดการง่ายๆ
ครับผม ครับผม
แต่ขึ้นอยู่กับเกษตรกรว่าเอ้ยถ้ามีพื้นที่แบบไหนคือเรามองที่ราคาเนาะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
คือถ้ายังแบบจำหน่ายได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ
อือฮึอือฮึสุดท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากถึงเกษตรกรนิดนึงครับเรื่องของใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มเลี้ยงหอยขมหรือว่าอยากเลี้ยงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อาจารย์ฝากเป็นแนวทางนิดนึงครับอาจารย์ครับ
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าเวลาเราจะเลี้ยงหรือว่าดูแลอะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะคะคือมันต้องใส่ใจอะ
ครับผม อือฮึ
ใส่ใจเต็มร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะคุ้มค่าเกินร้อยเช่นกัน
ครับผม
เข้าใจธรรมชาติของมันใส่ใจเกินร้อย
อือฮึ ฮะ
สัตว์มันก็เหมือนเราอะ
ครับ
เราก็อยากกินสิ่งที่ดีเนาะ
อือฮึ
มันคือเราจัดการมันได้ไหมเราจะได้อาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ดีในขณะเดียวกันคือเวลาเราเลี้ยงก็เหมือนที่พี่บอกว่า
ครับ ครับ
เน้นอาหารปลอดภัยนะให้มันรู้ว่ามันไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเข้าไป
ครับเวลาเรากินเราขายมันก็สบายใจนะอาจารย์นะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยเวลาย้อนกลับไปเนี่ยเฮ้ยเราเขาเลี้ยงแบบนี้
ครับ ฮะ ครับ
เรามั่นใจในการที่จะกินค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ใส่ใจให้เกินร้อย
ครับผม ไม่ใช่ว่าไปตามกระแสไปทั้งหมดทีเดียวเห็นเขาแบบโหเลี้ยงกันรวยขายพ่อพันธุ์กันตัวเป็นร้อยเป็นพันเราแบบว่าต้องค่อยๆเริ่ม
ใช่
นิดๆหน่อยๆนะอาจารย์นะค่อยๆศึกษาไปก่อนใช่
เนาะค่อยๆ ศึกษาธรรมชาติของมันใช่ค่ะใช่ใช่
เลี้ยงดูเล่นเลี้ยงอะไรไปก่อนไม่ต้องแบบไปปรับพื้นที่ลงทุนทีเดียวเพราะว่าบางทีเวลาถ้ามันเจ็บตัวมันจะโอ้โหมันถอนตัวไม่ขึ้นเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แต่ถ้ามองเราต้นทุนเขาไม่ค่อยเยอะไงมันก็โอเคคือมันเลี้ยงในภาชนะในถังในคุกถังกะละมังได้เงี้ยมันก็เลยง่าย
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ค่อยๆศึกษา
อือฮึ
ค่อยๆดูไป
ครับผม
เนาะขายออนไลน์ไปก่อน
ช่วงนี้ก็
เราซื้อออนไลน์มาเราก็ขายออนไลน์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำยอดไปก่อน ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับโอเคอาจารย์ฝากนิดนึงเห็นบอกว่าที่นี่ขายของนิดนึงฮะอาจารย์จะมีคอร์สเปิดเรียนอะไรยังไงฮะอาจารย์
คือต้องบอกว่าถ้าหลักสูตรเรามีปกติอยู่แล้วค่ะแต่ในเรื่องของที่เป็น
ครับผม
short course เนาะ
ครับผม
short course ก็เขาเรียกว่าเป็นฝึกอบรมระยะสั้นเนี่ยตอนนี้เอาเป็นของคณะดีกว่าแล้วก็ยังมีทางด้านแปรรูปทางด้านเนื้อ หรือแม้กระทั่งแบบเอ้ยถ้าใครอาจจะทำเป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออะไรเงี้ย
อือฮึครับผม
ถ้าทางด้านประมงของเราเนี่ยเรากำลังแบบจัดการเซตก็คือการเลี้ยงหอยแอปเปิลสีทองแบบครบ
เชอรี่สีทอง
ใช่แบบครบวงจรแล้วก็มีการคือการเลี้ยงสัตว์น้ำการเลี้ยงไข่ผำเนี่ยเราก็แบบกำลังบูรณาการแล้วก็เซตเพื่อที่จะเป็นต้องบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เพื่อที่จะเพิ่มทักษะ
ครับผม
ให้มีชีวิตมีความสุขในโลกปัจจุบันใช่ค่ะ
จริง โอเคครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ลุงมากๆเลยครับสนุกมากๆแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่กำลังจะเลี้ยงหอยขมอยู่หรือเลี้ยงอยู่เนี่ยน่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็สามารถเอาไปปรับใช้กับ
ใช่ค่ะ
ในสิ่งที่เรารู้มาก็ได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยว EP หน้าบอกเลยว่าเรายังอยู่ที่นี่แต่ยังไม่บอกว่าจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะอาจารย์นะเดี๋ยวกวน
ได้ค่ะได้ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งนะอาจารย์
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ